สวัสดีครับน้องๆ วันนี้พบกับมิสเตอร์แมทกันนะครับ มาดูกันว่ามิสเตอร์แมทมีอะไรมาฝาก ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว ไปกันเลย สถานการณ์ที่ 1 มิสเตอร์แมทซื้อปากกามาในราคาด้ามละ 20 บาท นำมาขายต่อ น้องๆช่วยมิสเตอร์แมทคิดหน่อยสิครับว่ามิสเตอร์แมทควรขายในราคา 15 บาท 20 บาท หรือ 30 บาทดีนะ น้องๆ คงมีคำตอบในใจกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าน้องๆ เลือกขายต่อในราคา 15 บาท นั่นหมายความว่าราคาขายน้อยกว่าต้นทุน เป็นการขายแบบขาดทุนนะครับน้องๆ งั้นน้องๆ ช่วยคิดหน่อยครับว่ามิสเตอร์แมทขาดทุนกี่บาท เยี่ยมมากเลยครับน้องๆ มิสเตอร์แมทขาดทุน 5 บาท น้องๆ สามารถหาส่วนที่ขาดทุนได้จากเอาต้นทุนลบด้วยราคาขายนะครับ ถ้าน้องๆ เลือกขายต่อในราคา 20 บาท นั่นหมายความว่าราคาขายเท่ากับต้นทุน เป็นการขายแบบเท่าทุนนะครับ แต่ถ้าน้องๆ เลือกขายในราคา 30 บาท นั่นหมายความว่าราคาขายมากกว่าต้นทุน เป็นการขายแบบมีกำไรนะครับน้องๆ น้องๆ ช่วยมิสเตอร์แมทคิดหน่อยสิครับว่าได้กำไรเท่าไหร่ ถูกต้องเลยได้กำไร 10 บาท น้องๆ สามารถหากำไรได้จากเอาราคาขายลบด้วยต้นทุนนะครับ สรุปการขายแบบต่างๆ ขายแบบขาดทุน ราคาขายน้อยกว่าต้นทุน ขายแบบเท่าทุน ราคาขายเท่ากับต้นทุน และขายแบบมีกำไร ราคาขายมากกว่าต้นทุน ง่ายใช่ไหมล่ะครับน้องๆ สถานการณ์ที่ 2 ถ้ามิสเตอร์แมทซื้อรองเท้ามาในราคา 500 บาท ต้องการขายให้ได้กำไร 200 บาท น้องๆ ช่วยมิสเตอร์แมทคิดหน่อยสิครับว่าจะขายรองเท้าในราคาเท่าไหร่ เก่งมากเลยครับน้องๆ มิสเตอร์แมทต้องขายรองเท้าในราคา 700 บาท แล้วถ้ามิสเตอร์แมทขายรองเท้าขาดทุนไป 100 บาท น้องๆ ช่วยคิดหน่อยสิครับว่ามิสเตอร์แมทขายรองเท้าไปราคาเท่าไหร่ ถูกต้องเลยมิสเตอร์แมทขายรองเท้าในราคา 400 บาท สรุปการหาราคาขาย ขายแบบมีกำไร หาราคาขายได้จากเอาต้นทุนบวกกับกำไร ขายแบบขาดทุน หาราคาขายได้จากต้นทุนลบด้วยขาดทุนนะครับน้องๆ เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ หลังจากชมคลิปจบแล้ว เรื่องกำไรขาดทุนไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ถ้าน้องๆถูกใจฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย